กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว LINE เกมเศรษฐีที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับผมก่อนนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Domo Society อี พี นี้เราก็จะมารีวิวจี้ใหม่นะครับ เป็นจี้อ่าไอเทมจี้เครื่องรางสุดแกร่งครับ เกี่ยวกับจี้กีฬาสีนะครับผมอ่าจะเป็นจี้อะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถกันเลยนะครับผม อ่าเป็นเอ้ยถุงมือเหรอ ถุงมือกับ longboard เอ้ยเป็นอ่าถุงมือเบสบอลของกุหลาบคำสาปนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดึงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว อ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาป อ่าทำลายเต่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายเต่า สอง turn debuff โคตรๆเลย อันนี้จี้แบบถ้าใครอยากปิดก็อ่าสามารถปิดได้นะครับผม อันนี้โดนฟุตบอลทาสีครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางเพิ่มอ่าแล้วก็ทาสีสอง turn เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นอ่าไปไหนก็ได้นะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายด้วยอู้โดน longboard สุดเท่นะครับ เมื่อทอยเต๋าโอกาส หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังและทอยเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มอืมเป็นโดนแหละ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คทันทีและเคลื่อนย้าย อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราต้องสะสมเพื่อแลกคลาส S นะครับผมจำนวน ห้า ชิ้นนะฮะอ่า A อืม A สะสมวัตถุดิบเพื่อแลก A บวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ A บวก ห้า ชิ้นแลก S หนึ่ง ชิ้นก็เราใช้อย่างละ ยี่สิบห้าป่ะ น่าจะอย่างละ ยี่สิบห้าแหละ ห้าห้า อันนี้เราสามารถปิด สาม จี้ได้เพื่อแลกจี้ใหม่นะครับ เอ จี้แถม หนึ่ง จี้นะครับผม อ่า เป็นจี้โดนยิงธนูสุดน่ารักนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ค สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม อ่า สร้างแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ยิงระเบิดตามใจชอบ อู้ก็ตอนนี้ อ่า เอ้ย ดีอ่ะ อันนี้ดีดีดีเลย ถือว่าดีเลยอ่ะ นี่จะเป็นจี้เล่หลังนะครับผม อืม ยังไม่ dark เลย มากี่รอบแล้วก็ยังไม่ dark อืม เดี๋ยวเราลองมาดูเวนหน้านะครับผม เวนหน้าน่าจะ dark หรือเปล่า นี่ทุกคนสามารถถ้าอยากปิดได้ก็สามารถปิดกันได้เลยนะครับผม เป็นจี้เลหลังนะครับผม มาบ่อยมาบ่อย อันนี้ก็คลาส S นะครับ เพื่อแลกอ่าเพชรสองร้อยเพชร แล้วก็ห้าร้อยเพชรนะครับ อ่า เป็นอีเวนต์ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็อีเวนต์เตะจุดโทษนะครับผม สามารถ อ่า สะสมวัตถุดิบเพื่อแลก A บวกนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า ของรางวัลนะครับ ผู้ที่นำตั๋วสุ่มเครื่องสุดฮิต S บวก แล้วก็กีฬาสีแห่งเกียรติยศ S แล้วก็หินเพชรพันห้าเพชร แล้วก็เป็นลูกอมดาว หนึ่งพัน ลูกอมดาวนะครับ เออ สายฟรีก็จัดเต็มๆเลยนะผม จัดและจัดได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการเล่นนะฮะผมสามารถ อ่า สะสมวัตถุดิบนะฮะเพื่อแลก อ่า จี้เครื่องรางนะครับผม อ่าเล่นแล้วก็เป็นของ Victory ด้วยนะครับผม ทุกคนสามารถเล่นได้แล้วก็เอามาแลกกันได้เลยนะผม โอเคก็ไม่มีอะไรครับผมก็สำหรับท้ายเนี่ยครับใครที่สนใจอยากฝาก ไอ ดี มาร่วมสนุกกับทางช่องของเราสามารถส่งมาได้ที่อ่าช่องแฟนเพจ Facebook หรือ Facebook ส่วนตัวของผมได้ที่อ่าคำอธิบายใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ